Make กับความหมายอื่นที่คุณอาจจะยังไม่รู้ครับ Make แรกครับ make into แปรรูปครับ These fruits can be made into wine. ผลไม้เหล่านี้เนี่ยเราสามารถแปรรูปไปเป็นไวน์ได้ด้วยนะ Make ต่อมาครับ Make it up to ชดใช้ให้ ใช้คืนให้ประมาณนี้ครับ Thanks for buying me the food. I'll make it up to you next time. ขอบคุณที่จ่ายค่ากับข้าวให้นะ เดี๋ยวใช้คืนครั้งหน้า Make over ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ I'm gonna make over my bedroom into a living room. ฉันว่าจะปรับปรุงห้องนอนของฉันเนี่ยให้มันกลายเป็นห้องนั่งเล่นซะหน่อย ต่อมาครับ make up. Make up นอกจากที่จะแปลว่าแต่งหน้าแล้วเนี่ย make up ยังแปลว่าชดเชยหรือทดแทนก็ได้นะครับ We will make up the class next week. เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเรียนชดเชยกันแล้วกันเนาะ และ make สุดท้ายครับ make up one's mind ก็คือตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง Jesse made up his mind to move to London. Jesse ตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่ที่ลอนดอน ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีอีกหลาย ๆ ความหมายของการใช้ make กับความอื่น ๆ และความหมายเปลี่ยนไป เดี๋ยวผมจะเอามาฝากใน part ต่อ ๆ ไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็จำไปใช้กันด้วยนะครับ Drop มีความหมายมากกว่าคำว่าหยดน้ำหรือว่าหล่นลงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาใช้ drop ในความหมายอื่นที่แตกต่างกันออกไปครับ Drop แรกครับ Drop it. Drop it เนี่ยแปลว่าเลิกพูดเรื่องนี้สักทีเถอะ Drop it. I don't want to talk about him. พอเหอะพอเรื่องนี้ ฉันไม่อยากพูดถึงเขาอีก หยุดพูดเรื่องนี้สักทีdrop it หรือ drop it เนี่ยยังใช้เป็นการสั่งเวลาอ่ะสมมติว่าแมวเรากำลังคาบสิ่งของอยู่แล้วเราอยากให้แมวเราเนี่ยวางมันลง เราก็พูดคำว่า drop it ก็ได้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่มันจะแปลว่าเฮ้ยหยุดพูดเรื่องนี้สักทีเถอะนะครับ Drop ต่อมาครับ drop in. Drop in เนี่ยจะแปลว่าแวะมาเยี่ยมอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าแบบผ่านมาก็เลยแวะมาเยี่ยมอย่างนี้ If you want to see my face, just drop in. ถ้าคุณอยากเจอหน้าผมเนี่ยก็แวะมาเยี่ยมละกัน ต่อมาครับ Drop the prices ลดราคา Can you just drop the prices a little bit? คุณลดราคาลงให้อีกนิดหนึ่งได้ไหมdrop the price ลดราคา ต่อมาครับ Drop off. Drop off แปลว่าไปส่ง I'm going to meet my friend nearby your house. I can drop you off. ผมเนี่ยจะไปหาเพื่อนแถวๆบ้านคุณเลย ผมไปส่งคุณได้นะ Drop off ยังแปลว่าง่วงแบบเผลอสับประงกยังไงก็ได้นะครับ อย่างเช่น In afternoon classes, it is common to find some student drop off. ในช่วงคลาสเรียนช่วงบ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากที่เราจะเห็นเด็กบางคนสับประงกในคลาสมันจะแปลว่าสับประงกนะครับแบบ ประมาณนั้นและ drop สุดท้ายครับ drop out drop out กับ drop off ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ drop out เนี่ยจะแปลว่าละทิ้ง ส่วนมากเราจะใช้กับการละทิ้งการเรียนออกกลางคันอะไรอย่างเงี้ยครับ Due to the financial problem, my sister dropped out of that international school a few years ago. เพราะว่าประสบปัญหาทางด้านการเงินนะพี่สาวฉันก็เลยต้องออกจากการเรียนกลางคัน จากโรงเรียนอินเตอร์แห่งนั้นเมื่อไม่กี่ปีก่อน นอกจากนี้ drop out เนี่ยยังแปลว่าถอนตัวได้ด้วยนะครับ Jane decided to drop out of the singing competition because she is sick. Jane เนี่ยเขาตัดสินใจที่จะถอนตัวจากการแข่งขันร้องเพลง เพราะว่าหล่อนเนี่ยป่วยจำไปใช้กันนะครับ Cook กับอีกหลายความหมายที่ทุกคนยังไม่รู้ วันนี้ผมจะพาใช้ cook ในความหมายอื่นๆที่แตกต่างกันออกไปครับ cook แรกครับ cook เติม ed ครับ cook เติม ed เนี่ยมันจะเป็น adjective นะครับ พอเรามาใช้มันจะเป็นเหมือนคำแสลงนะครับ ที่แปลว่าซวยแล้วซวยแน่ๆ I told you to stay out of my way. You're cooked. บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาขวางทางผม คุณซวยแน่ๆ โอ้โอ้เท่อะเท่ You're cooked. มาต่อกันที่ cook ที่ 2 ครับ ก็คือคำว่า cook cook เฉยๆนี่แหละ cook คำนี้ไม่ได้แปลแค่ว่าทำกับข้าวอย่างเดียวนะครับ มันแปลเป็นคำแสลงว่าคนปรุงยาได้ด้วย ตัวอย่างประโยคครับจากหนังที่ผมไปดูมาเลย เขาใช้คำว่า cook ในการปรุงยานะครับ He is not just a dealer, but he is also a cook. เขาไม่ใช่แค่พ่อค้ารายใหญ่นะ แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนปรุงยาด้วย cook ต่อมาครับ ยังอยู่ที่ cook คำเดิมกับความหมายใหม่ cook ในที่นี้เนี่ยแปลว่าปรับแต่ง ปรับแต่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรตัวอย่างเช่น ปรับแต่งบัญชีอะไรอย่างนี้ครับ Because you asked me to cook your financial account, I'm now in big trouble. เพราะว่าคุณเนี่ยแหละมาขอให้ผมไปปรับแต่งบัญชีให้คุณ ผมก็เลยซวยแล้วตอนนี้เนี่ยผมมีปัญหาใหญ่แล้ว แล้วก็ cook สุดท้ายนะครับ เป็นคำแสลงที่เขาใช้กันเนาะ Let him cook ก็คือ let someone cook นี่แหละ แปลว่ามันไม่ได้แปลว่าปล่อยให้ใครสักคนทำอาหารนะครับ แต่มันแปลว่าปล่อยให้ใครสักคนโชว์ของมันเก่งใช่ไหม Let him cook ให้เขาทำเลย He has just a great idea. Let him cook. โอ้เขามีไอเดียดีนะ ให้เขาทำไปเลย ให้เขาโชว์ของไปเลย Let him cook. Let someone cook ก็แปลว่า ให้ใครสักคนหนึ่งลองดู ลองทำโชว์ของในสิ่งที่เขามีความสามารถที่เขาเป็น กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็จำไปใช้กันด้วยนะครับ Watch ที่ไม่ได้แปลว่าแค่มองหรือว่านาฬิกานะครับ แต่ว่าความหมายอื่นๆของ watch เนี่ยมีดังนี้ครับ watch แรกครับ watch over watch over มองข้างบนไม่ใช่นะครับ watch over แปลว่าคุ้มกันนะครับ คอยป้องกันภัยให้หรือว่าเฝ้าดู ตัวอย่างประโยควันนี้ครับ Can you watch over my dogs for a few days? I need to go somewhere. คุณช่วยดูหมาให้ผมได้ไหมครับ พอดีว่าผมต้องไปธุระสัก2-3วัน watch ต่อมาครับ Watch your mouth ดูปาก ไม่ใช่นะครับ แปลว่าระวังคำพูดหน่อยแปลว่าพูดให้มันเพราะๆหน่อย ความหมายเดียวกันกับคำว่า watch your tongue นะครับ ความหมายเดียวกัน Watch your mouth. You should be nice to your mother. ระวังคำพูดหน่อย ทำตัวดีๆ พูดเพราะๆกับแม่หน่อยได้ไหม Watch ต่อมาครับ Watch your language ระวังภาษาหน่อย <laughs> ไม่ใช่นะครับ พูดให้สุภาพหน่อยอย่าใช้ถ้อยคำที่มันหยาบคาย Watch your language. You're in the classroom now. ระวังคำพูดหน่อย พูดให้มันเพราะๆสุภาพสุภาพหน่อย คุณอยู่ในชั้นเรียนนะเนี่ย คุณอยู่ในคลาส Watch ต่อมาครับ Watch your tone อย่ามาขึ้นเสียงใส่ฉันนะแปลว่าแบบพูดดีๆนะ อย่ามาขึ้นเสียงนะ ประมาณนี้ครับ Watch your tone when you talk to me. I'm your boss. อย่ามาขึ้นเสียงใส่ผมนะ เวลาพูดกับผมเนี่ย ผมเป็นหัวหน้าคุณนะ Watch ต่อมาครับ Watch out มองข้างนอกไม่ใช่นะครับ Watch out ตัวนี้แปลว่าระวังตัว Watch out. Don't you see that car? You almost got hit. ระวังหน่อยสิ คุณไม่เห็นรถเหรอเมื่อกี้นะเกือบโดนรถชนแล้วไหมล่ะ และ watch สุดท้ายครับ Watch your back แปลว่าระวังตัวให้ดี เวลาที่เราคอมเมนต์ใครแล้วเราแบบระวังตัวนะ ระวังตัวนะ เราก็พูดออกมาได้เลยครับ Watch your back หรือตัวอย่างประโยควันนี้ครับ What you did to them was bad. You should watch your back. สิ่งที่คุณทำกับพวกเขาเนี่ยมันแย่มากๆเลยนะ คุณต้องระวังตัวให้ดีนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็จำไปใช้กันด้วยนะครับ Chop สับสับหั่นหั่นเราก็ได้ยินกันประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาใช้ chop ในความหมายต่างๆครับ ในความหมายอื่นที่แตกต่างกันออกไป เริ่มจาก chop แรกครับ Chop chop แปลว่าเร็วๆหน่อยความหมายเดียวกันเลยกับคำว่า hurry นะครับ I don't wanna be late. Chop chop ฉันไม่อยากไปสายนะ ฉันไม่อยากสาย เร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อย เร็วๆเข้าประมาณนี้ครับ แต่ว่าความต่างนิดนึงของ chop chop กับ hurry ก็คือ chop chop เนี่ยจะเป็นคำที่ใช้คำว่าไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่เนาะพอใช้คำว่า hurry เนี่ยมันจะดูเป็นทางการกว่า โอเค chop ต่อมาครับ Chop up chop up เนี่ยจะแปลว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ Can you help me chop up these cucumbers? คุณช่วยฉันหั่นแตงกวาเป็นชิ้นเล็กๆ ได้ไหมคำต่อมาครับ Chopsticks Chopstick แปลว่าตะเกียบนะครับ ก็คือเราเอา chop กับ stick มารวมกัน I'm used to eating with chopstick ฉันชินกับการทานข้าวโดยการใช้ตะเกียบแล้วแหละ Chopper มีดอีโต้ฮะ เห็นไหม แปลว่ามีดก็ยังได้นะครับ ตัวอย่างเช่น I've just got a new chopper knife. I'm ready to cook. ฉันเพิ่งได้มีดอีโต้มาใหม่ พร้อมทำกับข้าวแล้ว Chop สุดท้ายนะครับก็คือ chop ที่เติม ed ครับ เราจะไม่อ่านว่า chopped นะครับ เราจะอ่านว่า chopped ที่แปลว่า ถูกหั่นหรือว่าถูกสับ ในที่นี้เนี่ยเราจะเอา chopped ที่เติม ed เนี่ยมาใช้เป็น adjective นะครับ เราจะใช้มันวางหน้าคำนาม สิ่งที่เราอยากจะบอกว่าสิ่งนั้นถูกหั่นแล้ว อย่างเช่น chopped beef ก็คือเนื้อบด chopped cucumber หรือว่าแตงกวาที่มันถูกหั่นแล้ว I was told to buy some chopped beef from the store. มีคนบอกให้ผมเนี่ยซื้อเนื้อบดมาจากห้างหน่อยนะจะทำกับข้าว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และจำไปใช้กันนะครับ Sleep ที่ไม่ได้แปลแค่ว่านอนหลับ sleep แรกครับ sleep on it. Sleep on it แปลว่าขอคิดดูก่อน ยังให้คำตอบไม่ได้ถ้าแปลตรงๆก็ขอกลับไปนอนคิดมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาให้คำตอบ I cannot accept your offer now. I need to sleep on it. ผมเนี่ยยังรับข้อเสนอของคุณไม่ได้หรอก ผมต้องขอกลับไปทบทวน กลับไปนอนคิดดูก่อนสักคืนหนึ่ง เดี๋ยวจะมาให้คำตอบ sleep ที่ 2 ครับ sleep in นอนข้างในไม่ใช่นะครับ sleep in แปลว่านอนตื่นสาย นอนตื่นสายแบบตั้งใจตื่นสายเลยนะครับ I used to sleep in when I was a kid because I was addicted to cartoons. คือสมัยเป็นเด็กเนี่ยผมมักจะนอนตื่นสายตลอดเลย เพราะว่าผมเสพติดการดูการ์ตูนมากๆ sleep ต่อมาครับ sleep around ความหมายที่ซ่อนอยู่มัน 18 บวกมากๆนะครับ แปลว่าการนอนกับคนอื่นไปทั่ว มีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นไปทั่วมากกว่าหนึ่งคน ใช้คำนี้ก็ได้นะครับ ตัวอย่างประโยควันนี้ครับ She accused her husband of sleeping around with other women. หล่อนกล่าวหาว่าสามีของหล่อนเนี่ยไปนอนแล้วก็มีอะไรกับคนอื่นหลายๆ คน นอกจากคำว่า sleep around เนี่ยยังมีอีกคำหนึ่งที่ความหมายคล้ายๆกันก็คือ sleep with นะครับ sleep with ไม่ได้แปลว่านอนกับเฉยๆแต่แปลว่ามีเซ็กส์กับ I unintentionally slept with my boss last night. ฉันเผลอไปมีอะไรกับบอสโดยที่ฉันเนี่ยไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจ sleep ต่อมาครับ sleep over. Sleep over เนี่ยแปลว่าไปค้างคืนด้วย Is it okay if I sleep over at your place tonight? มันจะเป็นไรไหมถ้าฉันจะขอไปค้างบ้านเธอ คืนนี้ ต่อมาครับ sleepless. Sleepless เนี่ยแปลว่า นอนไม่หลับ I've been sleepless recently. I'm worried about you. ผมเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับในช่วงนี้ ผมเป็นห่วงคุณ และ sleep สุดท้ายครับ sleepwalk เขียนติดกันเลยนะครับ sleepwalk แปลว่า นอนละเมอ เดินละเมอ ประมาณนั้นครับ คือนอนแล้วก็ตื่นมาเดินละเมอนี่แหละ แล้วก็เลยใช้คำว่า sleepwalk ครับ I was sleepwalking last night. I don't know. I ended up sleeping in my kitchen. เมื่อคืนเนี่ยผมนอนละเมอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ดีๆ ผมมานอนในห้องครัวของตัวเองได้ยังไง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็จำไปใช้กันด้วยนะครับ Talk ที่ไม่ได้แปลว่าแค่พูด talk เนี่ยมันแปลว่าการบรรยายได้ด้วย การอภิปรายก็ได้นะครับ วันนี้เอาคำศัพท์เกี่ยวกับ talk เนี่ยมาฝากทุกคนนะครับ ว่ามันแปลได้หลายอย่างมาก อันแรกครับ talk through แปลว่าปรึกษาหารือ เราอาจจะใช้เวลากันสักนิดหนึ่งในการพูดคุยเพื่อปรึกษากันนะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น I think we should sit down and talk it through about this terrible situation. ฉันว่าเราควรที่จะแบบนั่งคุยแล้วก็ปรึกษาหารือกันไหมเกี่ยวกับสถานการณ์ที่มันเลวร้ายนี้เนี่ย เรามาคุยกันดีๆใช้เวลาพูดคุยกันปรึกษาหารือกัน Talk over ซึ่งความหมายคล้ายๆกับ talk through เมื่อกี้เลย แต่ว่า talk over เนี่ยจะแปลว่าปรึกษาอะไรหน่อยประมาณนี้ครับ เช่น I talk it over with my dad about moving to a new school. ฉันปรึกษาพ่อแล้วแหละเกี่ยวกับการย้ายโรงเรียนใหม่ ต่อมาครับ talk ที่โดนจับมาเป็น adjective talkative พูดเยอะ พูดไม่หยุด พูดโว พูดอวดนะครับ Holly is talkative but she's nice. Holly เนี่ยเป็นคนที่แบบพูดเก่งพูดไม่หยุดนะ แต่ว่าเขาก็น่ารักนะประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันมีอีกคำหนึ่งที่แปลคล้ายๆกันเลย นั่นก็คือคำว่า talky ใครที่รู้สึกว่า talkative มันยาวไปก็ talky ได้เลยHolly is talky but she's nice เหมือนกันเป๊ะครับ พูดเก่งแต่ว่าเขาน่ารักนะประมาณนี้ครับ และคำต่อมาครับ talk down to someone. Talk down down เนี่ยแปลว่าต่ำเนาะ Talk down to someone ก็คือการดูถูกคนอื่น การพูดกดให้คนอื่นต่ำลงนะครับ Because he's rich, that's why he always talks down to me. เพราะว่าเขาเนี่ยรวยล้นฟ้าไง เขาก็เลยพูดข่มฉันตลอด และ talk สุดท้ายที่เอามาฝากครับ Talk a mile a minute แปลว่าพูดเร็วมาก พูดแบบเร็วฟังไม่ทันนะครับ I don't understand what Mr. Walt is saying. He talks a mile a minute. ฉันฟังคุณวอลไม่เข้าใจเลยเพราะเขาพูดเร็วมาก และนี่คือมหากาพย์การใช้คำว่า take ครับ คือ take เนี่ยคำเดียวสามารถมีความหมายได้เยอะมากๆนะครับ ถ้าคุณเอาไปวางกับคำอื่นเนี่ย ความหมายก็พร้อมจะเปลี่ยนไปเสมอ ซึ่งด้วยความที่มันเยอะเนี่ยผมก็เลยหั่นมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็น part ๆแล้วกันเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีกี่ part นะครับ เพราะมันหลายคำเหลือเกิน อันนี้เป็น part ที่ 1 แล้วกันครับ กับการใช้ take Take นอกจากจะแปลว่าเอามา เอาไป You take it คุณเอาไปสิ ยังมีความหมายอื่นๆอีกมากมายเรามาเอาคำว่า take กับความหมายอื่นๆ ไปฝึกใช้กันครับ คำแรกครับ take off บินขึ้น ใช้กับเครื่องบินนะครับ The plane will take off in a few minutes. เดี๋ยวเครื่องบินก็จะบินขึ้นละ อีกไม่กี่นาทีเนี่ยเครื่องบินก็จะบินละ ก็จะออกละ Take ต่อมาครับ take up Take up เนี่ยจะแปลว่าการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆ routine ใหม่ๆ I'm planning to take up a new activity. Cooking is interesting. ฉันเนี่ย plan ที่จะแบบเริ่มต้นฝึกทำอาหารนะ มัน มันดูน่าสนุกดีมันดูน่าตื่นเต้นดี Take over แปลว่าเข้าควบคุม ส่วนมากเราจะใช้กับกิจการเนาะเข้าควบรวบกิจการเข้าไปดูแลกิจการแทนประมาณนี้ครับ เข้าไปมีอำนาจนะตรงนั้นแทนใครสักคนหนึ่ง John is going to take over his dad's company. John เนี่ยเขาจะเข้าไปควบคุมดูแลบริษัทของพ่อเขา Take ต่อมาครับ take down แปลว่า จดลงไปจดลงไปในกระดาษ Please take down important details จดรายละเอียดสำคัญสำคัญลงไปด้วยนะครับ และ take สุดท้ายของ part นี้นะครับ take through แปลว่า อธิบายรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนให้ฟัง I'll take you through the whole process of my production. เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดูขั้นตอนการผลิตของฉันทั้งหมดเลยเป็นการอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเงี้ยครับ เราใช้คำว่า take through เจอกันใหม่ part ต่อไปครับ โอ้โห take นี่มันเยอะซะเหลือเกิน กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามจำไปใช้กันด้วยนะครับ และนี่คือการใช้ take กับความหมายอื่นๆ part 2 take แรกครับ take after take after แปลว่า ละม้ายคล้ายกับ Your son doesn't take after you at all. ลูกชายคุณเนี่ยแทบจะไม่คล้ายคุณเลยสักนิด take ที่ 2 ครับ take on take on แปลว่า รับผิดชอบหน้าที่บางอย่าง If this project is important to me, well, I'll take on it. คือถ้าโปรเจกต์เนี้ยเนี่ยมันสำคัญกับผมขนาดนั้นนะ ได้ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง เดี๋ยวผมทำเอง เดี๋ยวผมลุยเอง take ต่อมาครับ take away สั่งกลับมาทานข้างนอก หรือว่าสั่งกลับมาทานที่บ้านประมาณนี้ครับ และที่นี้ผมจะยกตัวอย่าง take away ที่เป็น adjective นะครับ I ordered a take away food for dinner last night. ผมสั่งอาหารมื้อเย็นกลับบ้านเมื่อคืนนี้อ่ะสั่งกลับมากินที่บ้านประมาณนั้นครับ take ต่อมาครับ take place เอาที่มาไม่ใช่นะครับ take place ในที่นี้แปลว่า จัดขึ้นหรือเกิดขึ้นครับ The concert will take place next Saturday. คอนเสิร์ตเนี่ยจะถูกจัดขึ้นวันเสาร์หน้า take place จัดขึ้นครับ และ take สุดท้ายของวันนี้ครับ take charge of รับผิดชอบ หรือว่าดูแลควบคุมอะไรบางอย่าง Jimmy will take charge of the meeting. Jimmy เนี่ยจะเป็นคนรับผิดชอบการประชุมครั้งนี้เอง จะเป็นคนควบคุมดูแลประมาณนั้นครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็จำไปใช้กันด้วยนะครับ